สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับZrMuLiเหมือนเคยนะฮะ แล้วก็อย่างที่คุ้นเคยกันครับ อย่างที่เป็นกระแส PPAP <laughs> เพราะว่าผมจะรอดแล้วนะ แต่ไอ้เพื่อนตัวดีของผมเนี่ย มันก็ยังจะเสือกท้าผมมาอีก ไอ้กอน อ่ะ ผมทำแล้วแล้วกัน จะเป็นยังไงก็ไปดูเอาเองนะครับผม ไป
P P A P. I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Uh, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Uh, pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen.
<laughs> นี่กูทำเชี่ยอะไรลงไปวะเนี่ย <laughs> อ่ะ สำหรับคนที่ผมจะท้านะครับผม มีรายชื่อดังนี้ครับ หนึ่ง ไม่มี สอง ไม่มี สาม ไม่มี โอเค โอเคเนาะ ผมไม่อยากท้าใครอ่ะ เข้าใจปะ แบบ ให้แม่งหยุดหยุดได้แล้ว คือนานไปแล้ว กระแสนาน นานไปมันจะไม่ฮา มันเอานิดๆหน่อยๆพอแล้ว เปล่าหรอกจริงๆแล้วกูไม่รู้จะท้าใครอ่ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย โชคดีครับผม